ทะทรงเป็นดวงใจไทยทั้งผอง พระเกียรติก้องเกริกไกลแผ่ไพศาล พระเมตตาต่อผองชนผลตระการ เกินจดจานอนันต์กิจ ทั่วทิศไทย ศิลปาชีพเสริมส่งดำรงค่า ทั่วแหล่งล่าลือเรื่องเรืองสมัย เหล่าประชาทั้งปวงน้อมดวงใจ ขอถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครตรัง